สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มี Majorette นะครับ ก็เป็นซีรีส์กองปราบเนาะแต่ว่าคันนี้นะครับเป็นเจ้า กระบะนะครับ Revo เดี๋ยวดูแพ็กเกจครับผม แพ็กเกจนะครับนี่ครับ Majorette นะครับ แล้วก็มีรถตู้รถ อันติดนะครับรถตำรวจเนาะกองปราบนะครับ มีโลโก้สัญลักษณ์กองปราบนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นอนุสาวรีย์นะครับประชาธิปไตยเนาะ Thailand Police นะครับนี่คันนี้ที่ได้มานะครับเป็นเจ้า Revo ก็คิดว่าจะเก็บแค่ 2 คันนะครับ เจ้า Revo กับเจ้ารถตู้พอเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาซีวิกต่อนะครับ มาแหกแพ็กกันเลย นี่นะครับก็คือรถตำรวจนะครับกองปราบดูใต้ท้องกันก่อนนะครับ ใต้ท้องนะครับก็จะเขียนว่า Make in Thailand นะครับสเกล1:58 นะ Majorette นะครับนี่ครับ Toyota Hilux Revo นะครับคันนี้ ก็มาด้วยรูปทรงกระบะ 4 ประตูนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีคำว่ากองบังคับการปราบปรามนะครับ อ่ะดักดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้านะครับนี่ครับโลโก้นะครับสัญลักษณ์โตโยต้าเนาะกระจังหน้านะครับ ติด decal มาให้สวยงามเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นพลาสติกใสนะครับ สวยๆแจ่มๆนี่ครับมองเข้าไปนี่แจ่มเลยนะสปอตไลท์นะครับก็ทำสีมาให้สวยงามนะครับ กระจังหน้าตรงนี้ก็ลงสีดำมานะครับ เพื่อ ให้ตัดดูเป็น detail ที่สวยงามเนาะฝากระโปรงนะครับแซมด้วยสีน้ำเงินเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีคำว่า Police นะอยู่บนฝากระโปรงนะครับ ด้านหลังคานะครับก็ติดไซเรนสีแดงนะครับ มีลอนหลังคามาสวยงาม กระจกนะครับเป็นพลาสติกใสนะครับ รอบคันทั้ง 4 ประตูเลย นะครับ มีกระจกมองข้างเล็กๆออกมาให้ด้วยนะครับผมด้านข้างตัวรถนะครับล้อที่ให้มาก็เป็นล้อลายฮิตลายประจำของ Majorette เนาะ5ก้านคู่นะครับสีโครเมียมเป็นพลาสติกนะครับ ตัวรถนะครับก็จะมีลายสีน้ำเงินนะครับคาดยาวนะจากด้านหน้ารถเลยนะครับ สุดตรงท้ายกระบะนะครับ มีคำว่ากองบังคับการปราบปรามนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์กองปราบนะครับ อยู่ตรงประตูคนขับเนาะก็แจ่มๆนะครับ นี่มีฝาถังน้ำมัน ในกระบะรถนะครับก็จะมีสันมีลอนมีซุ้มล้อมาให้นะครับรายละเอียด detail ดีนะครับเหมือนของจริงเลยเนาะ ด้านท้ายนะครับก็จะมีโลโก้โตโยต้านะครับแล้วก็คำว่า Hilux นี่ Revo นะครับไฟท้ายนะครับทำสีติด decal มาสวยงามเลยนะครับเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ทำไฟถอย นะครับเป็นสีเทา แจมๆนะครับมีลูกพ่วงด้วยนะครับไว้สำหรับต่อ ลากลูกพ่วงได้เนาะ นะครับแต่ว่าคันนี้ นะครับล้อมันไม่ถูกใจเนาะเราก็จะมาทำการเจาะเปลี่ยนล้อกันสักหน่อยดีกว่าครับผม รถ Majorette นะครับก็จะมีหมุดแค่ด้านหน้าเพียงหมุดเดียวนะครับผมก็จะใช้หัวแรงในการเจาะเนาะยังไม่มีตังค์ซื้อสว่านนะครับกับตัวตาบเกลียวใช้หัวแรงไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็เอาหัวแรงนะครับจี้ลงไปที่หมุดนะครับแล้วก็รอสักพักเนาะ Majorette นะครับพื้นท้องไม่ค่อยหนานะครับจี้ไม่นานนะครับแป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวก็ทะลุแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญแค่หมุดเดียวด้วยเนาะง่ายเลยนะครับปึ๊บ หลุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พอหลุดออกมานะครับก็แยกตัวรถออกมาเนาะ นี่ครับได้ตัวที่เราจะจัดการกันแล้วนะครับของ Majorette ก็ Majorette นะครับใช้การล็อกล้อนะครับด้วยลวดสปริงเนาะก็ใช้แค่ควงปากแบนนะครับเขี่ยออกเลยนะครับแบบนี้ นะครับก็จะหลุดออกมาเป็นชิ้นๆแล้วนะครับแต่ว่าล้อที่ผมจะใส่ไปนะครับมันค่อนข้างจะเล็กกว่าเนาะ นี่นะครับล้อที่จะใช้นะครับก็จะเป็นล้อ ของ TE 37นะครับเป็นล้อยางมันจะดูเล็กกว่าล้อเดิมนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้น เราจะทำการโหลดเตี้ยมันลงไปสักหน่อยนะครับเพื่อว่ามันจะได้ดูสวยงามเนาะ วิธีการโหลดนะครับผมก็จะใช้เจ้า ไม้โปรแทรกเตอร์นี่นะครับในการโหลดเนาะโดยการใช้กาวตาช้างนะครับ หยอดลงไปที่พื้นก่อนนะครับ ปั๊บลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ไม้แทโปนะครับวางลงไปเนาะ ปึ๊บนะครับแบบนี้หนุนแกนล้อมันขึ้นมานะครับ ด้านหน้าด้วยทำเหมือนกันนะครับ พอติดไม้โปนะครับเข้าไปกับพื้นท้องเรียบร้อยเนาะก็ประกอบล้อกลับเข้าไปนะครับก็เอาล้อชุดใหม่ที่เราจะใส่เนาะใส่กลับเข้าไปนะครับก็คือเจ้าล้อ TE 37สีโครเมียมนะครับ นะครับแกนลวดก็ใส่ไม่ยากนะครับกดมันลงไปปุ๊บแบบนี้ นะครับ นี่ครับเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับผม ล้อยังวิ่งได้นะครับโช้คยังใช้งานได้นะครับแล้วเดี๋ยวคว้านใส่ท้องนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือคว้านท้องนะครับ คว้านเจ้ารูหมุดที่เราเจาะมาเมื่อกี้นะครับใช้กรรไกรนะค่อยๆคว้านนะครับ มันจะได้ไม่เฟิกนะครับถ้าคว้านเร็วไปเนาะเดี๋ยวมันเฟิกนะครับแล้วหมุดมันจะล้วมหลุดออกมานะครับ แต่ทางที่ดีนะครับแนะนำให้ใช้ตัวตาบเกลียวเนาะสว่านเจาะแล้วใส่ตัวตาบเกลียวเข้าไปนะครับมันจะแน่นแล้วก็สวยงามนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับยังไม่มีตังค์ซื้อเนาะ ถ้าคิดว่านี่นะครับถ้าคิดว่าใช้กรรไกรนะครับคว้านรูนะครับได้ใกล้เคียงแล้วนะครับ ก็ประกอบนะครับ ใส่ลิ่มกลับเข้าไปเนาะแล้วก็ใช้นิ้วนะครับกดเข้าไปเลยนะครับเนี่ย ปึ๊บมันสว่างเกินเนาะปึ๊บ นะครับ ใช้นิ้วนะครับ กด หมุด นี่นะครับ มันก็จะเข้าไปแน่นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ กระบะรีโวนี่ครับรถตำรวจโหลดเตี้ยนะครับ ใส่ล้อซิ่งด้วย เปลี่ยนล้อเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาลองวิ่งกันดูนะครับ ว่าเปลี่ยนล้อนะครับโหลดเตี้ยด้วยนะครับรถยังวิ่งได้อยู่ไหมนะครับ มาทดลองดู ชืบนะครับ เอ้ยนะครับ รถยังวิ่งได้อยู่นะครับ จำคลิปนี้นะครับก็เอารถตำรวจกองปราบนะครับเป็น Toyota Revo นะครับ เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แล้วก็จับเปลี่ยนล้อนะครับโหลดเตี้ยด้วยนะ ใครที่สนใจนะครับ ลองหาซื้อตาม 7-Eleven นะครับคันละ129 บาทเนาะนะครับ คลิปนี้นะครับถ้าถูกใจช่วยกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ